แล้วก็ท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงนะคะ ที่อนุเคราะห์สถานที่ แล้วก็ให้ความรู้กับพวกเรา พวกเราอสมจะนำความรู้นี้ไปพัฒนา ให้เทศบาลเมืองจันทร์ของเรา อย่าง ต่อเนื่องนะคะ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาอย่างมีระบบ มันจะได้ผลคุ้มค่ากับที่เราอดหลับอดนอนกันมาทั้งคืนเนาะ เป็นผู้ที่มีสุขภาพดีทุกท่านนะคะ เพราะนั้นวันนี้เราได้มาศึกษาดูงาน ที่นครพิษณุโลก นะคะ ถือเป็นโอกาสดีของพวกเรานะคะ ปีหนึ่งเราจะได้มาครั้งเดียว เพราะนั้น นายกก็อยากให้ทุกท่าน ตักตวงความรู้ ในทุกแง่มุม สิ่งที่เรายังไม่มีเรานำไปปฏิบัติกับเทศบาลเมืองจันทบุรีของเรานะคะ
นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านบุญทรงแทนธานีนะฮะก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆจากเทศบาลเมืองจันทบุรี ด้วยความเต็มใจ ก็ไม่รบกวนเวลาท่านมากแล้วนะฮะเพราะว่าเดินทางก็เยอะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจฮะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
ของรายการนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านนายก
คะ จัดการสิ่งแวดล้อมโรคติดต่อ พื้นที่สีเขียว เรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมการคัดแยกขยะนะคะแล้วก็การทำเมืองให้สวยงามน่าอยู่นะคะเพื่อให้ประชาชนของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็ถ้ามีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นหมายถึงเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพที่ดีนะคะมีความสุขนั่นคือวิสัยทัศน์ของเทศบาลเรานะคะคือเป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์สวยงามและประชาชนมีความสุขที่นี่แล้วด้วยเนาะ เราก็มาดูให้ได้งานให้ได้ความเข้าใจแล้วเอาไปปรับใช้นะคะถ้าเราจดเราจะไม่เข้าใจแล้วเราก็จะไม่ได้ดูฉะนั้นการดูงานก็จะเป็นการจดงานกลับไป ตารางกิโลเมตรนะคะได้แบ่งเขตของเรานะคะ 18.26 เนี่ยออกเป็น4 เขตนะคะแล้วก็ให้ศูนย์สุขภาพชุมชนเข้าไปดูแลนะคะทั้งนะ ไปแล้วนี่เห็นไหมคะ 18.26 ตารางกิโลเมตรนะคะมีประชากรอยู่ 70,000 กว่าคนแต่ว่าแฝงเนี่ยเป็นหลักแสนนะคะประมาณ 100,000 ได้แล้วก็มีครัวเรือน เนาะอันนี้ถามหน่อยอสม.1 ท่านรับผิดชอบกี่ครัวเรือนคะ15 ครัวเรือนแล้วพวกท่าน ทั้งเขตจันทบุรีมีกี่ครัวเรือน จันทบุรีอ่ะ เทศบาลเมืองท่านนะคะ พวกท่านมีกี่ท่านมีอสม.กี่คนคะ ทั้งเทศบาลของท่านเนี่ยค่ะ176 คน 1 คนรับผิดชอบ15หลังคาเรือน15 ถึง 20เอาตี20เท่าไหร่เอ่ยอสม.1 คนรับผิดชอบ15 ถึง 20หลังคาเรือน ให้ทายว่าเทศบาลนครพิษณุโลกมี 30,000 กว่าหลังคาเรือนมี 30,000 ครัวเรือนเทศบาลนครพิษณุโลก มีอสม.กี่คน ชอบ300มีเลขอื่นไหมคะ มีเลขอื่นไหมเอ่ย เท่าไหร่เอ่ย1,100ไม่ใช่600ถูกต้องค่ะตอนนี้เทศบาลนครพิษณุโลกมี600กว่าคนนะคะ เป็นลานใหญ่ๆนะคะก็คือ4แห่งนะคะเป็นลานที่เป็นแอโรบิกให้ประชาชนในเขตเทศบาลของเราทั้งหมดนะคะเข้ามาออกกำลังกายแบ่งเป็น4เขต4แห่งนะคะแล้วก็หลังจากลานใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะมีลานเล็กๆที่อยู่ในชุมชนของเราด้วยนะคะชุมชน ไม่ กำสิยังไม่ได้บอกให้แบเลยอย่างหนึ่งของเราเลยค่ะ ถ้าใครไม่หวานนะ เอากันนะคะ นิ้วก้อยค่ะ เฮ้ย เอานิ้วก้อยหายเหรอ ไม่ได้บอกเลยบอกให้เอานิ้วก้อย นิ้วก้อยอยู่ไหนขอดูนิ้วก้อยหน่อย มีกี่ข้างก็เอามาเถอะค่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห เอานิ้วก้อยเก็บไปขอดูนิ้วโป้งค่ะ เอานิ้วก้อยเก็บไปก้อยกับนิ้วโป้งนะคะเราจะใช้แค่สองนิ้วนี้นะ เดี๋ยว พร้อมไหมคะ ไหนก้อย ก็ <laughs> ไหนโป้ ไหนก้อย ไหนโป้ โอเคค่ะเอาไว้ที่หน้าอกของตัวเอง เอาไว้ที่หน้าอกตัวเองนะคะกำมือไว้แล้วไว้ที่หน้าอกของตัวเองเรียนเชิญคณะผู้บริหารร่วมเล่นกับเรานะคะอันนี้เป็นวิธีฝึกสมองนะคะก่อนซ้ายอยู่ไหน ขวา ซ้าย ขวา โอเคค่ะเอาไว้ที่อกนะ ให้ขวาเป็นโป้ง ขวาเป็น ซ้ายเป็น ขวาเป็น ซ้ายเป็น ฟังคำสั่ง ถ้าน้องอ๋อสั่งอึ๊บ ให้เปลี่ยนจากก้อยเป็นโป้งเปลี่ยนจากโป้งเป็น ตอนนี้ขวาเป็น ซ้ายเป็น ขวาเป็น ซ้ายเป็นอึ๊บ อึ๊บ ตอนนี้ซ้ายเป็น ขวาเป็น ซ้ายเป็น ขวาเป็นอึ๊บ <laughs> อะไรมีเฮ้ยไม่มีเฮ้ยสิ ไม่มี อึ๊บ โอ้ยน้องออกอึ๊บจะแย่ หลายอึ๊บแล้วเนี่ยตอนนี้ขวาเป็น ซ้ายเป็น เนี่ยถึงน้อยมาพร้อมกันขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยค่ะ มันต้องมีความสามัคคีแบบนี้นะคะไป